มาฟังนิทานบ้านนาลันกันครับ ก่อนเริ่มฟังนิทานบ้านนาลันอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์หรือคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้นาลันด้วยครับ
เรื่องโลกมืดที่สดใสของลูกเป็ดตาบอด ลูกเป็ดตัวหนึ่งชื่อว่าโชคดี แต่ชื่อช่างตรงข้ามกับความจริง เพราะมันแสนโชคร้ายที่ตาบอดมาตั้งแต่เกิด ความจริงแล้วมันเป็นลูกเป็ดที่น่ารักมาก มีขนสีขาวสะอาดทั้งตัว ปากและขามีสีส้มอ่อนๆ และมันก็เป็นเป็ดที่ช่างพูดอีกด้วย ทีแรกแม่กับพ่อกลุ้มใจมากเมื่อรู้ว่าลูกตาบอด แต่ก็พยายามเลี้ยงดูอย่างดีที่สุด ทั้งคู่จะผลัดกันเป็นดวงตาให้ลูกมาตลอด เวลาที่ไปไหนมาไหน ก็จะบรรยายอย่างละเอียดจนโชคดีเห็นภาพในจินตนาการ จนบางครั้งก็แทบลืมไปเลยว่ามันตาบอด แม้แม่จะรักและห่วงใยโชคดีอย่างไร ก็ไม่ทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ แต่จะให้โชคดีพยายามทำทุกอย่างด้วยตัวเองก่อนเสมอ จนโชคดีช่วยเหลือตัวเองได้เป็นอย่างดี และแล้ววันที่ลูกเป็ดตัวน้อยจะได้ก้าวเข้าสู่โลกแห่งใหม่ก็มาถึง โรงเรียนเป็นสังคมที่โชคดีจะต้องทดลองอยู่ร่วมกับคนอื่นเป็นครั้งแรก นอกเหนือจากการใช้ชีวิตที่บ้าน เช้าตรู่พ่อกับแม่มาส่งโชคดีที่โรงเรียน ที่ห้องเรียนลูกเป็ดตัวอื่นๆต่างก็ซุบซิบกันใหญ่ ที่รู้ว่ามีลูกเป็ดตาบอดมาเรียนร่วมห้อง และก็สงสัยเหลือเกินว่าโชคดีจะเรียนได้อย่างไร คุณครูเข้ามาในห้องและให้ทุกคนแนะนำตัวทีละคน โชคดีก็ลุกขึ้นแนะนำตัวบ้าง คุณครูจึงบอกกับนักเรียนว่าโชคดีเป็นเด็กพิเศษ แรกๆอาจจะยังไม่คุ้นเคยกับที่นี่ ขอให้ทุกคนแนะนำเขาด้วย แนะนำแล้วเขาจะรู้หรอครับครู ลูกเป็ดตัวหนึ่งถามขึ้น มันรู้สึกไม่ค่อยชอบใจนัก เพราะรู้สึกว่าโชคดีจะมาเป็นภาระให้เพื่อนในห้อง นั่นน่ะสิคะ โชคดีจะเรียนกับเราได้ยังไงคะ เขาตาบอด ลูกเป็ดอีกตัวว่า คำพูดของเพื่อนใหม่ทำให้โชคดีหน้าซีดลง เพราะเขาไม่เคยคิดว่าจะเกิดปัญหาแบบนี้มาก่อน พ่อกับแม่ไม่เคยพูดว่าเขาเป็นภาระเลยสักครั้ง เรียนได้สิจ๊ะเด็กๆ ถ้าทุกคนคอยช่วยเหลือซึ่งกันและกัน มีน้ำใจต่อกัน รักกัน เพราะทุกคนคือเพื่อนกันไม่ใช่หรอคะ คุณครูพูดกับนักเรียนทุกคนด้วยน้ำเสียงเรียบๆ แต่มีความหมายทำให้ทุกคนเงียบไป ใช่ครับ ทุกคนเป็นเพื่อนกัน ผมจะคอยช่วยโชคดีเองครับ ลูกเป็ดตัวที่นั่งติดกับโชคดีพูดบ้าง หนูด้วยค่ะ อีกตัวยิ้มแป้น และอีกหลายๆตัวต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า จะเป็นเพื่อนที่ดีคอยช่วยเหลือโชคดี ทำให้ครูยิ้มออกมาได้ คนที่ดีใจที่สุดก็คือโชคดี เขาเริ่มมีสีหน้าดีขึ้น และยืนขึ้นพูดว่า ขอบคุณคุณครู ขอบคุณทุกคนมากครับ ผมจะพยายามทำทุกอย่างด้วยตัวเองให้ดีที่สุดครับ พักกลางวัน โชคดีก็เล่นกับเพื่อนๆ ยกเว้นลูกเป็ดอีกสองตัวที่ไม่มาสุงสิงกับโชคดีเลย แต่โชคดีก็ไม่รู้ เพราะมองไม่เห็น เพื่อนคนอื่นๆก็ไม่ได้เล่าให้ฟัง เพราะกลัวโชคดีจะเสียใจ แต่ทว่าความลับไม่มีในโลก เพราะแม้โชคดีจะตาบอด แต่เขาก็รับรู้เรื่องราวจากการฟังได้ โชคดีมักจะได้ยินคำพูดกระทบกระเทียบจากเพื่อนสองคนนี้บ่อยๆ แต่ก็ไม่เดือดร้อน เพราะแม่เคยสอนเสมอว่าไม่ควรเก็บมาใส่ใจ แต่ให้พยายามเอาชนะใจคนด้วยความดี ดังนั้นแม้เพื่อนทั้งสองจะว่าอะไร โชคดีก็ไม่เคยโต้ตอบ แต่กลับแสดงน้ำใจต่อเพื่อนอย่างเท่าเทียมกันเสมอ วันหนึ่ง ลูกเป็ดทั้งสองวางแผนแกล้งโชคดีด้วยการเลื่อนเก้าอี้ออก พอโชคดีนั่งก็ล้มก้นกระแทกพื้น เผอิญคุณครูเข้ามาเห็นเหตุการณ์พอดี จึงเรียกโชคดีกับเพื่อนทั้งสองเข้าไปพบ คุณครูสั่งทำโทษเด็กทั้งสองคน โดยให้ช่วยกันทำความสะอาดห้องเรียนช่วงเช้าตลอดสัปดาห์ และให้ขอโทษโชคดีอีกด้วย ดังนั้นเช้าวันรุ่งขึ้น เด็กทั้งสองจึงต้องตื่นแต่เช้ามาช่วยกันทำความสะอาด และพอเข้ามาในห้องก็เห็นโชคดีกำลังเก็บกวาดห้องอยู่ นั่นเธอทำอะไรน่ะ ไม่ได้ยินที่ครูสั่งหรอ ครูให้เราทำความสะอาดไม่ใช่เธอซะหน่อย ลูกเป็ดตัวหนึ่งว่า ไม่เป็นไรหรอกจ้า ฉันก็มาแต่เช้าอยากจะช่วย ก็เราเป็นเพื่อนกันไม่ใช่หรอ ครูบอกว่าเพื่อนต้องช่วยเหลือเพื่อนกัน จำได้ไหม โชคดีพูดด้วยรอยยิ้มจริงใจ ทำให้ลูกเป็ดทั้งสอง ต่างสบตากันด้วยความสำนึกผิด เธอไม่โกรธพวกฉันหรอ ฉันแกล้งเธอ นอกจากไม่โกรธแล้วยังมาช่วยฉันอีก ลูกเป็ดอีกตัวถาม ไม่โกรธหรอก แม่ฉันบอกว่าความโกรธเป็นสิ่งไม่ดี ความดีต่างหากที่จะช่วยให้เราอยู่ร่วมกับคนอื่นได้อย่างมีความสุข โชคดีบอกพลางทำความสะอาดไปพลาง เมื่อลูกเป็ดทั้งสองได้ยินดังนั้น ต่างก็ขอบอกขอบใจโชคดีกันใหญ่ และกล่าวขอโทษ นับแต่นั้นเป็นต้นมา ทั้งสามก็กลายเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน และคอยช่วยเหลือซึ่งกันและกันมาตลอด
ฟังนิทานแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามในช่องนารักด้วยครับ